ครับคลิปนี้นะครับผมมีโอกาส ได้ เจอเจอนะครับเด็กรุ่นใหม่นะครับ เนื่องจากอาทิตย์ก่อนนี้นะครับ ผมมีโอกาสไป ให้ความรู้กับนักศึกษาปริญญาโท คณะสังคมศาสตร์นะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ ก็เลยมีโอกาสพาทีมงานนะครับที่ทำคลิปวิดีโอ นะไป ให้ความรู้ด้วยแล้วก็ทีมงานก็มีโอกาสได้ ไปเจอเจอกับ น้องหมิงนะฮะน้องหมิงซึ่ง เป็นนักศึกษาที่ มีอายุราว สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีนะครับ ได้ ออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะค้นหาตัวเอง นะครับแล้วก็เดินทางไปทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้เดินทางได้สองร้อยกว่าวันนะฮะประมาณสองร้อยยี่สิบห้าวันนะครับและวันนี้ก็ มาอยู่ที่สุรินทร์นะครับก็ตั้งใจที่จะอยู่ที่สุรินทร์ เราห้าสิบวันนะครับกับทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องปลื้มน้องมอมนะฮะ แล้วก็ วันนี้นะครับน้องหมิงก็มีโอกาสได้มาให้ความรู้ ประสบการณ์ที่ได้ออกเดินทางไปทั่วประเทศนะครับว่าอยู่รอดอย่างไรนะครับแล้วก็มีรายได้ในการเดินทางอย่างไรนะครับ ค้นหาตัวเองอย่างไร ทำไมถึงตัดสินใจที่จะออกจากมหาวิทยาลัย นะครับ เพื่อมาใช้ชีวิตในการเดินทาง ด้วยเงินแค่ ห้าพัน บาทนะครับในการเดินทางเริ่มต้นนะครับมี ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วน้องหมิงก็เดินทางไป ตามจังหวัดต่างๆนะครับโดยเฉพาะที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและวันนี้เดินทางมาถึงสุรินทร์มีโอกาสได้กับ น้องปลื้มนะครับซึ่งเป็นยูทูบเบอร์เป็นบล็อกเกอร์ที่ ชอบการท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ
ของประสบการณ์ชีวิตนะฮะเออแล้วก็ เขาก็บอกว่าถ้าเราออกมาเดินทางเนี่ยแล้วให้เห็นจริงๆอ่ะเขาจะให้หมิงหมื่นหนึ่งสนับสนุนเออ เออแล้วหลังจากวันนั้นเราก็หมิงก็เก็บมาคิดทบทวนอยู่ไม่นานมากก็ตัดสินใจออกมาเดินทางนะเออด้วยด้วยเงินแบบไม่ได้เยอะเลยห้าพันห้าร้อยบาทเที่ยวทั่วไทยหนึ่งปี เออ ก็หมิงก็วางแผนว่าเอ๊ะจะทำยังไงวะให้แบบเราได้ออกมาเดินทางแบบเร็วๆเลย ด้วยเงินแค่นี้ทำไง เออหมิงก็เริ่มหาวิธีการละซึ่งเราก็ เล่น เอ่อไอทีอะไรแบบนี้ก็ใส่ขายดูก็เห็นพวกร้านเสื้อผ้าก็แบบเออ มันไม่จำเป็นต้องมีแบบของก็ได้นะไม่ต้องแบบ ลงทุนอะไรเยอะเราแค่มีไอเดีย เราออกแบบลายเสื้อมาก่อนก็ได้แล้วก็เอาออกมาให้เห็นแล้วก็ใส่จริงเลยเนี่ยแค่เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่คิดไว้ เออ แต่ว่าอันเนี้ยวิธีการเนี้ยเรากะว่าจะขายหลังจบทริป เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามีการเดินทางของเรามาเรื่อยๆเนี่ยมันสามารถ สร้างเงินให้กับเราได้ ซึ่งเราจะได้ผลักดันจุดนั้นไปส่วนวิธีการที่สองเป็นวิธีการหลักเลยที่มีหาเงินคือการขายโปสการ์ด เออ
อืม
โปสการ์ดที่เราได้มาจากแต่ที่ที่เราไปเดินทางเนี่ยภาพเนี่ยประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าในตอนนั้นอ่ะเราประทับใจเราถ่ายมันไว้เรา เราเก็บเรื่องราวนั้นมาเล่าให้ฟังต่อว่าในภาพนั้นมันมีอะไรแล้วเราก็ขายแบบไม่ตั้งราคาด้วยว่ามันจะต้องกี่บาท เพราะว่า ถ้าเราไม่ตั้งราคาอ่ะมันมีโอกาสที่เราจะได้เงินมากกว่า ที่เราตั้งราคาไว้อย่างแบบผมอย่างเงี้ยได้ใบละร้อยสองร้อยบางคนให้ใบละพันเลยก็มีนะแล้วก็ใบเดียว
อืม อืม
เออแล้วก็มีโอกาสในการเดินทางได้มากขึ้นไปเรื่อยๆเลยเป็นวิธีการที่แบบเออสามารถทำให้เราไปได้ไกลมากขึ้น เออห้าพันห้าร้อยบาทแรกเราก็วางแผนไว้แล้วว่าอ่ะ เดี๋ยวเราไปถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วขึ้นมาอีกประมาณนึงเราก็น่าจะได้รูปแล้วก็ story ของการเดินทางมาประมาณนึงแล้วแล้วคนก็ เห็นแล้วว่าเราเดินทางจริงๆเราสามารถแบบเปิดขายออนไลน์ขายได้ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมก็เลือกที่จะขายแบบ ระหว่างเดินทางไม่ได้ขายออนไลน์เท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจชื่อหนึ่ง
อืม
เพราะว่าจริงๆระหว่างเดินทางมันก็แบบเราก็ได้เจอผู้คนเนี่ยเจอคนที่ใกล้เคียงกับเราอ่ะมันจะดึงดูดมาหาเสมอแล้วเมื่อเขาได้ยินการเดินทางของเราอย่างเนี้ยเขาจะแบบช่วยสนับสนุนเสมอ
อืม
ก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้สองร้อยยี่สิบห้าวันแล้วนะก็ จากวิธีการพวกนี้นะอืม แล้วก็ไปอยู่สามจังหวัดมาเนี่ยตอนนั้นมีช่วงที่สับสนนะว่าแบบยังไงกับชีวิตดีเพราะว่าตอนนั้นน่ะ หมิงไม่รู้จักอะไรกับตัวเองเลยหมิงไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นคนยังไง เออเพราะว่าเราได้เรียนรู้ว่าการเดินทางกับการใช้ชีวิตอะ เหมือนกันเลยรูปแบบของชีวิตอะ เรายิ่งรู้จักตัวเองเท่าไหร่เราก็สามารถเดินทางไปได้ไกลขึ้นด้วยเรารู้วิธีการจัดการกับความเหนื่อยล้าความเครียดหรือความทุกข์ความสุขแล้วเนี่ยเราจัดการได้หมดเลยเพราะว่าระหว่างเดินทางเราได้เรียนรู้แต่ก่อนหน้านั้นไม่ไม่รู้เลยว่าต้องจัดการกับมันยังไงซึ่งหนึ่งก็เอ่อไปอยู่ที่สามเขตแดนภาคใต้มาสามเดือนเพราะว่าได้รู้จักกับนักเดินทางอีกคนหนึ่งเป็นนักเดินทางรุ่นพี่ตอนนั้นคนนั้นเขาปั่นจักรยานคนเดียวอยู่สิบเอ็ดประเทศอาเซียนไออาเซียนเออ ด้วยเงินเริ่มต้นน้อยกว่านี้สามร้อยห้าสิบบาทแต่สามารถปั่นจักรยานไปสิบเอ็ดประเทศได้เลย เออ ใช่แล้วก็เราก็ไปเรียนรู้กับเขาว่าเขามีวิธีการคิดยังไงหรือว่ายังไงบ้างกับการใช้ชีวิตเออเรียนรู้กับเขาอะแล้วซึ่งพี่คนนั้นอ่ะเขาเป็นคนที่ เป็นที่รู้จักในวงการของการเดินทางอยู่แล้วคนที่แบบเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังอะไรแบบเนี้ย เอ่อพี่บอลพาเที่ยวอะไรก็ในเฟซบุ๊กก็คนติดตามล้านกว่าล้านสี่ล้านห้าเออแล้วก็แบบมีคนอื่นๆแบบมินิเอโรแวนอะไรเนี้ยแสน sub เหมือนกันแบบมีหลายคนเลยที่แบบแสน sub หรือว่ามีชื่อเสียงของในเรื่องการเดินทางเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะ เขาก็มาหาเราบีฟแล้วเหมือนก็มีโอกาสได้เดินทางกับเขาได้พูดคุยอะไร